สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สุขุสุคนนะครับ คนที่เลี้ยงควายนะครับ คนรักควายนะครับ วันนี้นะครับสิมาถ่ายเป็นให้พาเบิ่งบรรยากาศนะครับช่วงยามแลงนะครับกะคือช่วงนี้นะครับกะหลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็คือสิไถนาเริ่มสิไถนาแล้วนะครับ เริ่มฉีดยาฉีดหยังกันแล้วนะครับ แปลงแถวๆที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ครับก็เริ่มสิฉีดยากันแล้วนะครับฆ่าหญ้ากันแล้ว เตรียมไถเฮ็ดนาแล้วนะครับก็เลยมีปัญหาช่วงนี้ก็คือ หลังจากนี้ไปแล้วครับ หลังจากช่วงเดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปก็คือสิหาหม้องเลี้ยงยากแล้วนะครับหญ้าก็เพิ่งแต่ปลูกนะครับบ่ทันได้ใหญ่แค่แต่ปลูกคือกันนะครับนี่ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เรื่องของการเตรียมอาหารเตรียมอาหารสำหรับการเลี้ยงควายนะครับ เตรียมแปลงหญ้านะครับก็สิมีหลายๆหลายๆคนเพิ่นก็ว่าให้เราปลูกหญ้าก่อนนะครับปลูกหญ้าก่อนสิเราสิซื้อควายมาเลี้ยง มันก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอกนะครับนี่ครับ แต่ว่าผมก็ลื่นลื่นคูแหน่พอดีก็เลยอยากได้มาเลี้ยงก่อนนะครับนี่ครับ แต่ก็ได้เตรียมหญ้าเตรียมหยังเตรียมเฟืองไว้ระดับหนึ่งอยู่ครับก็บ่ได้หลายปานใดดอกก็คือสิบ่พอกิน เพราะว่าตอนแรกนี่ก็ผมมีอยู่แค่สองตัวนะครับ พอดีเพิ่นซื้อมาให้เลี้ยงอีกนะครับเลี้ยงอีกตัวหนึ่งก็เลย มันก็เลยเกิดปัญหาเฟืองก็อาจสิบ่พอนะครับ แต่ก็เริ่มทยอยปลูกหญ้าไว้นำนะครับ อีกก็อีกหลายเดือนครับเทื่อหญ้าสิใหญ่นะครับก็ก็พอมีหม้องเลี้ยงก็คือแถวๆนี้แหละครับ เป็นที่นาของชาวบ้านนี่แหละนะครับ เพิ่นก็คือสิบ่ได้เฮ็ดง่ายเพราะว่าหม้องนี้มันเป็นนานาลุ่มนาโหงนะครับน้ำโหงนะครับน้ำขังอยู่นี่ครับน้ำยังหลายอยู่นะครับเพิ่นก็สิคือสิได้ดำเอาคือสิบ่ได้หว่านนะครับก็เลยพอได้เลี้ยงอีกประมาณน่าสิโดนสุดก็น่าสิเดือนหนึ่งเดือนนี้ล่ะนะครับ เดือนพฤษภาก็น่าสิยังพอได้อยู่ครับก็คือสิได้กินอีกเดือนหนึ่งอยู่นะครับก็พอดีหญ้าเจ้าของที่ปลูกไว้ก็ใหญ่นำก็สิทยอยปลูกนะครับทยอยปลูกไปเรื่อยๆครับช่วงนี้เพราะว่าถ้าปลูกก่อนหน้านั้นมันก็มันมันแห้งแห้งนะครับก็เลยมันก็บ่ถูกช่วงมันก็ช่วงมันก็ประมาณนี้แหละครับช่วงอ่าเมษาพฤษภานี่ก็เริ่มปลูกหญ้าแล้วปลูกหญ้าได้แล้วนะครับก็สิมีแปลงหญ้าไว้ให้ควายกินนำนะครับก็ต้องปลูกไว้นะครับก็ต้องเตรียมไว้จั่งใดก็ต้องเตรียมนะครับ เพราะว่าถ้าบ่เตรียมนี่ลำบากนะครับ ช่วงหน้าเพิ่นเฮ็ดนานี่ถ้าบ่มีหญ้ามีหยังไว้นี่ครับโอ้ยอีกหลายเดือนครับเพราะว่าเทื่อข้าวสิได้เกี่ยวก็ประมาณปลายเดือนช่วงเดือนเดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาพู้นแหล้วนะครับ ก็จั่งสิมีหม้องเลี้ยงหม้องปล่อยนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้เลี้ยงแบบขังคอกคือเพิ่นนะครับ คือหลายๆหม้องเพิ่นก็สิขังคอกหามีมีแปลงหญ้าหรือว่าเพิ่นอาจสิมีอาหารแบบอื่นนะครับ อาจจะเป็นข้าวโพดพวกข้าวโพดสับอิหยังจั่งซี้ไว้นะครับ แต่ว่าก็คือคนทุนน้อยคือจั่งผมนี่ครับ ก็คือเราก็พยายามหาหม้องปลูกหญ้านะครับ นี่ครับก็ <laughs> ตอนนี้ก็ยังหาหม้องปลูกหญ้าเพิ่มอยู่นะครับ ตั้งใจว่าอยากปลูกหญ้าปลูกหญ้าอ่าหญ้านาย เขาเอิ้นหญ้านายบ่ก็บ่จักนะครับหญ้านายหรือหญ้าในอิหยังนี่ล่ะนะครับเพิ่นเห็นได้ยินข่าวว่ามันดีกว่ามันทนน้ำได้ดีกว่าอ่าแพงโกลานะครับ ก็เลยอยากเอามาปลูกเบิ่งแต่ว่าพื้นที่ตอนนี้ยังบ่ทันมีอยู่ครับ <laughs> เป็นคนบ่มีที่ <laughs> มูลบ่หลายนะครับ ก็เลย นี่ครับว่าสิขอเช่าเพิ่นนะครับ นี่ก็เลยเช่านี่ครับ งานตอนหน้านะครับเทิงๆไปอีกนะครับ ว่าสิขอเช่าก็เป็นญาติๆกันนี่แหละนะครับเพิ่นมีเพิ่นมีที่หลายก็อาจสิเดี๋ยวสิลองคุยกับเพิ่นเบิ่งนะครับ ถ้าแม่นได้หม้องนี้ก็สิได้ปลูกหญ้าถ้าได้หม้องนี้ก็สบายเลยครับ เพราะว่าน้ำก็หลายครับ น้ำก็ดีหม้องนี้นะครับ ขอให้ได้นะครับ <laughs> ก็พอสิได้ปลูกไว้ก็เลี้ยงได้ สามสี่ตัวก็สบายครับ เดี๋ยวสิลองไปคุยกับเพิ่นอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศหญ้าอันนี้คือเป็นลูกเขาเลยครับ เป็นพวกบ่แม่นลูกเขาก็คือเขาที่มัน ที่มันหล่นนะครับ ตอนเพิ่นเกี่ยวนะครับ ก็มีหญ้าปนเขานำนี่ครับโอ้กินจนว่าท้องสิแตกแล้วครับนี่ก็เฝ้าอ่าเก็บสะสมไขมันไปเด้อครับช่วงนี้ <laughs> บอกเพิ่น <laughs> นี่ครับบอกลูกๆว่าเฝ้ากินเฝ้าสะสมพลังงานไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าฝนนี่ครับก็จักหน่อยเพิ่นเฮ็ดนาก็สิบ่มีหม้องเลี้ยงก็สิขังคอกแหน่เป็นส่วนใหญ่ล่ะนะครับ หาหญ้ามาให้กินจั่งซี้นะครับนี่ครับ แต่ส่ำนี้ก็ยากแล้วนะครับ เริ่มเริ่มสิยากแล้วนะครับบ่มีหม้องเลี้ยงแล้วนะครับ อ่ะเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศดีครับ อยากมีที่แบบนี้จักโอ้ยจักแปลงหนึ่งนะครับคือสิม่วนครับเลี้ยงควายนี่ถ้ามีแม่นที่ของเจ้าของนี่โอ้ยสบายเลยนะครับ พอดีที่ของเจ้าของก็บ่หลายนะครับบ่มีอ่ะก็ต้องค่อยๆเก็บสะสมกันไปนะครับเฮ็ดจั่งใดได้นะครับอ่ะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีครับช่วงแลงๆเห็นเพิ่นกินหญ้าโอ้ยนี่ครับลาวเอาลาวเอานะครับ มีความสุขครับ นี่ก็เพิ่งผสมไปผสมโตไปนะครับ ผสมแก้ววาลินไปสองโตแล้วครับ แล้วก็อีกต้นเดือน อีกต้นเดือนก็สิเป็นก็อาจสิได้ผสมอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเกิดปัญหาผสมเทียมไปนะครับ อย่างอย่างที่ผมเคยเว้าเคยเว้าคลิปหลายๆคลิปนะครับ คือผมผสมเทียมไปมันเป็นแม่สาว แม่สาวอยู่นี่สามโตนะครับ แล้วก็แม่ แม่นางอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นเคยมีลูกแล้ว แต่ว่ามันมีปัญหานะครับ ถุงน้ำในในร่างไข่มันก็เลยผสมจังไดก็บ่ติดครับ ก็เลย หา โตพวกแม่แม่สาวนี่ก็คือหาลองหาพ่อพันธุ์มาผสมนะครับถ้าเบิ่ง ถ้าผ่านรอบนะครับถ้าเบิ่งรอบเพิ่นก็ประมาณ อีกยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับถ้ารุ่นข่าวดีนะครับอ่ะ <laughs> คอยมีข่าวดีนะครับ ผสมไปแล้วกับแตงกวากับแตงไทยผสมไล่เลี่ยกันเลยครับผสมห่างห่างกันสองมือบัดนี้ถ้าสมมติว่าติดนี่ก็คือสิ โอ้ยมีทายาทออกมาติดติดกันเลยครับปีหน้าไล่เลี่ยกันเลยน่าสิเดือนเดียวกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจังใดจังสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องให้ฟังให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับการเลี้ยงควายของผมนะครับ พยายามลดต้นทุนจังซี่ล่ะครับ อืม เพิ่นก็อ้วนดีครับ ผมบ่ได้ให้กินหัวอาหารบ่ได้ให้กินหยังเลยนะครับให้กินแค่ กินแค่หญ้านี่แหละครับนี่แหละครับปล่อยในทุ่งนานี่แหละครับ แล้วก็ ให้กินเฟืองแหน่ยามแลงนะครับก็บ่ให้กินหลายครับช่วงนี้เพราะว่าย้านเฟืองเบิดก่อนให้เพิ่นโดย ปกติให้กินหญ้านี่แหละนะครับปล่อยมาเลี้ยงในในทุ่งนานี่แหละครับ นะครับอ้วนดีแฮงนะครับ ก็ให้พวกฉีดยาถ่ายพยาธิให้ยาบำรุงเพิ่นแหน่ สามสี่ เดือนเทื่อนึงนะครับ อ่ะ นี่นะครับ บรรยากาศโอ้ยอากาศดีนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่มีปัญหาการเกี่ยวกับการเลี้ยงควายหรือว่าอยากสิปรึกษาให้ให้คำแนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปได้ครับ ก็มีหลายๆคนนะครับ หลายๆท่านที่เพิ่น ถามมาเกี่ยวกับการจับสัตว์จับหยังผมก็พยายามถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปไว้ให้นะครับก็อยู่ในช่องนี้แหละนะครับ ก็เฮ็ดไว้หลายคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมา ผมสิมาเว้าเรื่องอ่า การจับสัตว์นะครับการจับสัตว์กรณีที่แบบว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันยืนนิ่งตอนใดนะครับก็คือผม ผมเคยมีปัญหาคือเฮาบ่ก็บ่ฮู้บางเทื่อเฮาก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้เบิ่งตลอดครับว่า เพิ่นเริ่มยืนนิ่งจักโมงจักโมงจังซี่นะครับก็เลย สิมีข้อสังเกตอีกอย่างนึงที่เดี๋ยวสิเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ ก็ถ้าติดตามเบิ่งน่าจะเป็นเร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวสิอัพลงให้เบิ่งนะครับ ก็จากประสบการณ์ตรง นะครับจากประสบการณ์ของของผมที่เลี้ยงมานะครับ ก็ถ้าถ้าติดตามอีกเทื่อนึงนะครับนี่ครับหญ้าโอ้ยงามมากมันซ่อนหญ้า ฝากกินได้อีหล่าเอ้ย นี่ครับ โอ้ยมันซ่อนดี ครับผมกะคลิปนี้ก็ขอปิดคลิป ไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ เข้ามารับชมนะครับ ถ้ามักก็กดติดตามไว้นะครับผมสิพยายามอัพคลิป ให้พ่อแม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ มาพัฒนาเป็นควายไทยไปนำกันนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ